เชียงใหม่เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วย พลตำรวจตรีธนรัชต์ ชุ่มสวัสดิ์ รองผบช.ช่วยราชการ ภาค ห้า รองผบก.สส.ภาค ห้า รองผบก.ภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่ และผู้กำกับสภ.ภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวกรณี เหตุผู้ต้องหาก่อเหตุชิงทรัพย์ย่านถนนคันคลองชลประทานถนนสุเทพหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชุมชนวัดอุโมงค์ต่อเนื่อง ถนนในหมู่บ้าน แกรนวิวหมู่รวมห้าเคส มีผู้เสียหายห้าคน ลำดับเหตุการณ์ดังนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคสที่หนึ่งเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ปากซอยวัดอุโมงค์ ปากซอยห้าวัดป่าแดงถนนหลังมช.ผู้เสียหายนายยศวัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาโชว์อาวุธมีดข่มขู่เอาเงินผู้เสียหายหลบหนีไม่ได้เงิน เคสที่สองเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เท่านั้นถนนคันคลองแนวรั้วมช.ผู้เสียหายนายธนวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาโชว์อาวุธมีดข่มขู่เอาเงิน แต่ผู้เสียหายหลบหนีไม่ได้เงิน เคสที่สาม เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ปากซอยวัดอุโมงค์ถนนหลังมช.ผู้เสียหายนายรัฐพลอายุ ยี่สิบสอง ปีผู้ต้องหาโชว์อาวุธมีดข่มขู่เอาเงินแต่ผู้เสียหายหลบหนี ไม่ได้เงิน เคสที่สี่ เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีถนนในซอยก่อนถึงวัดอุโมงค์ห้าสิบเมตรผู้เสียหายนายพิมนาราอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาโชว์อาวุธมีดข่มขู่เอาเงินได้เงินสดประมาณห้าสิบบาท เคสที่ห้าเวลา ห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ถนนในหมู่บ้านแกรนวิวผู้เสียหายนายสัตวัฒน์อายุ สามสิบสี่ ปีผู้ต้องหาโชว์อาวุธมีดข่มขู่เอาเงินแต่ไม่ได้เงินจากผู้เสียหาย โดยมีผู้ต้องหาอยู่สองรายคือ หนึ่ง เยาวชนชายอายุ สิบหก ปีอยู่ตามบัตรหมู่ห้าตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันพักอาศัยอยู่ที่หอพักหมู่เจ็ดตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สอง เยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีเศษ อยู่ที่หมู่สี่ตำบลขัวมุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนของกลางประกอบด้วย หนึ่ง รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงทะเบียน สองกต สอง สองแปดศูนย์หก เชียงใหม่ สอง อาวุธมีดยาวดาบซามูไรจำนวนสองเล่ม สาม เสื้อผ้าของผู้ต้องหาทั้งสองคนที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ โดยมีข้อกล่าวหาคือร่วมกันพยายามชิงทรัพย์เวลากลางคืนโดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะหรือเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม และพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันสมควร มีพฤติการกล่าวคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูพิงคราชนิเวศได้รับแจ้งจากผู้เสียหายจำนวนห้ารายแจ้งว่ามีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้อาวุธมีดมาข่มขู่เพื่อขอเงินซึ่งผู้เสียหายทั้งห้ารายได้มาร้องทุกข์ต่อ พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหา จากการสืบสวนข้อมูลจากกล้องวงจรปิดการข่าวของกลุ่มแก๊งวัยรุ่นในพื้นที่ข้อมูลจากสื่อออนไลน์ต่างๆจนกระทั่งสามารถสืบทราบว่าผู้ต้องหาเป็นเยาวชน ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เชิญตัวมาซักถามปากคำที่สภ.ภูพิง ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การยอมรับว่าได้เป็นคน ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปข่มขู่ขอเงินจากบุคคลทั่วไปตามวันเวลาสถานที่เกิดเหตุจริง โดยใช้อาวุธมีดตามที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้
มาก่อก่อเหตุ ก่อเหตุโดยรอบมหาลัย นะผมพูดมหาลัย เชียงใหม่ นะครับ ก็ก็ก่อเหตุพยายามตระเวน ชิงทรัพย์ นะ ช่วงระหว่างตีสี่ถึงหกโมงเนี่ยก็ชิงทรัพย์ไปทั้งหมดห้าราย นะครับก็ ก็ได้ของบ้างนะฮะผู้เสียหายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนักศึกษาขับมอเตอร์ไซค์หนี นะครับได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับ มันก็เป็นเหตุที่ กระทบกระเทือนกับสังคม เชียงใหม่ซึ่งเป็นสังคมที่สงบสุข นะครับมา มานานโดยเฉพาะ ทำให้เด็ก นักเรียนนักศึกษานะครับหวาดกลัว นะครับหวาดกลัวจากการ การลักษณะอาวุธนะครับ อาวุธหากมีการทำร้ายขึ้นมาเนี่ย ถึงตายนะครับทุกคนก็หวาดกลัวอยู่ที่อำเภอฝางนะฮะ ปัจจุบันอายุสิบหกปีปัจจุบันนี้มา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 เรียนมาเช่าอยู่กับกับพ่อเลี้ยงนะฮะแล้วก็มาเรียนโรงเรียนขยายผลการศึกษาของพวกชนเผ่าที่ที่บ้านโป่งน้อยนะฮะอยู่มสองนะครับ ส่วน ส่วนคนซ้อนนะฮะ ชื่อในเฟก ในเฟกเนี่ยบ้านอยู่สารพีอายุสิบห้าปี ในเฟกนี่มีประวัติ <coughs> ในการรวมกลุ่มแก๊งเนี่ยมาอย่างโชคโชน นะครับหลายแก๊งมีทั้งบาง บางบางหนัดบางพีทนะครับ บี อาร์ ลำพูนแล้วปรากฏ ปัจจุบันอยู่ในแก๊งดาวร้ายนะครับซึ่งแก๊งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้น ขึ้นกระดานทั้งหมดแล้วก็ไล่รายชื่อมาทั้งหมดนะฮะของภาคห้านี่มีชุด ชุดชุดปฏิบัติการเรียกชุดป่าชาดะอยู่เดี๋ยวจะเอาชุดพวกนี้เข้าไปดำเนินการ นะครับทั้งคู่ก็มารวมตัวเนื่องจากเป็น ยุงนะฮะ ก็ก็หัวหน้าหลักก็จะเป็นท่านรองเพิ่ม นะครับนั่งหัวโต๊ะทุกวันผมผมสั่งการตรงกับท่านรองท่านรองเพิ่มทุกวันในการประชุมเพราะว่าผมในส่วนตัวผมเห็นเรื่องนี้ นะครับ เอ่อเทียบเทียบกับเคสที่อุ้ม ลำพูนอุ้มฆ่าแล้วไปทิ้งที่แม่ริมอันนี้ยังเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับแต่ว่าเคสเคสนี้มันเป็น ก่อเหตุเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังคม เกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนของ ของประชาชนของนักเรียนนักศึกษาจริงๆนะครับผมติดตามทุกวันและให้ท่านรองเพิ่มเนี่ยนั่งหัวโต๊ะประชุมติดตามเนี่ยทุกวันนะฮะจะให้ท่านรองเพิ่มชี้แจงในรายละเอียดในการสืบสวนจับกุม
สารภาพว่าที่ทำไปเพราะความคึกคะนอง ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ news24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน